สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อกับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมสิมาอัปเดตข่าวของทางบอสบิ๊ก หรือว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สู่ฟังเด้อครับ เว้าแล้วกาเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ บอสบิ๊ก ซวยซ้ำ ซวยซ้อน ล่าสุดโดนทำแบบนี้หน้าเวที จนได้รับ บาดแผล ป๊าด แม่นซวยอีหยังน้อบัดทีนี้พี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผม ก็คือว่าแบบนี้นะครับ เมื่อคืนนะครับ ก็คือทางบอสบิ๊กนะครับ ลาวก็ได้ไปแสดงนะครับพี่น้องนะครับ ก็คือเป็นโตเกียวลำซิ่งนั่นแหละครับพี่น้องนะครับ แล้วก็มีการขึ้นแสดงหน้าเวทีนะครับ แต่บัดทีนี้พี่น้องนะครับ หน้าเวทีนะครับ ก็สิมี FC มีแฟนๆ นะครับ ก็เข้ามาจับมือนั่นแหละครับพี่น้อง เยอะแยะมากมายเลยนะครับ จนเกิดเหตุนะครับ ก็คือแบบนี้ครับ ทางบอสบิ๊กเพิ่นก็ได้ออกมาโพสต์นะครับพี่น้องนะครับ ทีแรกนะครับก็สิเป็นคลิปนะครับ ลาวโพสต์ว่านะครับ ผ่านเฟซนะครับ คุณทิติวุฒิ วารุณนะครับ นะครับผม เพจ ขออภัยครับ ก็คือโพสต์แรกนะครับ ก็เป็นโพสต์ลาวออกมาโพสต์ว่า เกิดขึ้นจนได้ ว่าซั่นครับพี่น้อง FC รักผมมาก จึงฝากรอยเล็บที่ระลึกนะครับ ทีแรกก็บ่ได้เห็นบาดแผลหลายพี่น้องนะครับ บัดทีนี้พอโพสต์ที่ 2 นะครับ ลาวออกมาโพสต์พร้อมเป็นรูปนะครับ เป็นรูปมือลาวสามรูปพี่น้องนะครับ พร้อมกับแคปชั่นว่า แสบมาก ว่าซั่นครับ สุดๆ นะครับ แสบสุดๆ แม่ๆ FC จ๋า จับมือค่อยๆ นะครับ ว่าซั่นครับพี่น้อง แล้วในรูปนะครับ สิเป็นมือบอสบิ๊กนะครับพี่น้อง ข้างซ้าย ผมนับเบิ่งครับพี่น้อง ประมาณห้าแผลครับ นะครับผม ซึ่งแผลที่เกิดขึ้นนี่บ่ได้เกิดขึ้นจากการจับมือแน่นอนนะครับ เกิดจากการหยิกแน่นอนพี่น้องนะครับ ห้าแผล แล้วก็แผลอยู่หลังมือนี่ก็ยาวเติบพี่น้องนะครับ เอาง่ายๆ นะครับ ก็คือว่าทาง FC เข้ามาจับมือนะครับ คนจับมือดีๆ ก็เยอะแยะนะครับ แต่ก็บ่ฮู้ว่า FC สิตั้งใจหรือบ่ตั้งใจนะครับ แต่เบิ่งจากลักษณะแล้ว น่าสิเป็นเล็บพี่น้อง แล้วก็เป็นการหยุมนะครับ หยุมมือหยิกนี่แหละครับพี่น้อง เอาง่ายๆ บ้านเฮาก็คือหยิกนี่แหละครับ คันบ่หยิกมันบ่เป็นแผลหรอกครับ ประมาณห้าแผลเนาะครับ หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้แล้ว เดี๋ยวมาเบิ่งพี่น้องว่า FC เข้ามาคอมเมนต์จั่งใดแหน่ ส่วนมากนี่เข้ามาเหลือโตนบอสบิ๊กพี่น้อง เพราะว่าแผลนี่ เอาตรงๆ นะครับ แผลที่เกิดจากการหยิกนี่ ถ้าผู้ใดเคยโดนนะครับ แค่แผลเดียวนี่ก็แสบจนว่าพี่น้อง อันนี้คือห้าแผลเลยเด้อครับ ที่อยู่หลังมือบอสบิ๊กนะครับ ครับผม ท่านแรกนะครับ เต้ายองนี่เพิ่นเข้ามาคอมเมนต์ก่อน ป๊าดอ้าย ว่าซั่นครับ เต้ายองนะครับ ระเบียบวาทะศิลป์นะครับ แล้วก็สิมีเพจจวดจ้าดม่วนๆ นะครับ เพิ่นเข้ามาคอมเมนต์แบบนี้ เพิ่นว่า หยุมคักหยุมแน่ แผลแบบนี้แสบอยู่เด้อ ว่าซั่นครับพี่น้องนะครับ แล้วก็สิมี FC นะครับ ท่านนี้นะครับ บอกว่า เทยาเบตาดีนเลยค่ะ แห้งเร็วเนาะครับ ก็ด้วยความเป็นห่วงนะครับ ท่านที่สองก็บอกว่าแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อด้วยนะครับ ก็คือให้เอาแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อนำเด้อนะครับ ท่านที่สามนะครับ FC ท่านนี้บอกแบบนี้ครับ เพิ่นคอมเมนต์ว่า แบบนี้เขาบ่เอิ้นว่าฮักดอกจ้า คันสิเฮ็ดแนวนี้ ว่าซั่นครับ เพราะว่าเห็นแผลนะพี่น้อง ก็คือห้าแผลมันก็บ่แม่นน้อยๆนะครับ คันเว้าตามหลักเนาะครับ แสดงว่า 5 นิ้วเลยติครับ คือหยุมลงไปเนาะครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งพี่น้องนะครับ เดี๋ยวอ่านสู่ฟังนะครับ ก็ท่านนี้ว่าเจ็บคัก ขออภัยครับ ท่านนี้บอกว่า จับคักจับแน่เนาะ ว่าซั่นครับ แล้วก็ลงท้ายนะครับ เป็นทางน้องธนูนั่นแหละครับ ธนูนะครับ กราฟิกโตเกียวมิวสิกนะครับ น้องธนูคอมเมนต์ว่า อันนี้บ่แม่นจับมือซื่อๆล่ะครับ ว่าซั่นครับ หยุมแล้ว เบาๆแน่เด้อครับแม่ๆเนาะครับ ส่วนมากก็เข้ามาคอมเมนต์แล้วก็เตือน FC นั่นแหละครับพี่น้อง ถามว่ามันเป็นเรื่องใหญ่บ่ บ่ได้เป็นเรื่องใหญ่อีหยังเนาะครับพี่น้อง แต่ว่าถ้ามันป้องกัน มันระมัดระวังได้ก็ดีพี่น้องนะครับ เพราะว่าการจับมือเอาตรงๆนะครับพี่น้อง ถ้าจับมือซื่อๆมันบ่มีบาดบ่มีแผลแน่นอนล่ะครับ อันเนี้ยมันเกิดจากการหยุมจากการหยิกนะครับ บ่ฮู้ว่าสิด้วยอุบัติเหตุหรือด้วยความตั้งใจก็ซ่างพี่น้อง ก็ให้ระมัดระวังแน่เด้อนะครับผม ศิลปินเพิ่นทะนุถนอมเพิ่นแน่พี่น้องนะครับ ก็เลยออกมาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเนาะครับ เรียกได้ว่าบอสบิ๊กนะครับ ซวยซ้ำซวยซ้อนเลย เพราะว่าเมื่อวานก็ฮู้อยู่ครับ ดราม่าเบิดมื้อนั่นแหละครับ บอสบิ๊กก็ถึงเมื่อยใจเหนื่อยใจ ตกกลางคืนมา มาโดนหยิกอีกพี่น้องนะครับ บาดแผลประมาณห้าแผลนะครับ ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเด้อครับผม พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นจั่งใดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งนำแน่เด้อครับ เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ